สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งเช่นเคยนะคะ น้องกุ้งพอเพียง วาย พี พี Auto นะคะ วันนี้น้องกุ้งมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นรถรุ่นนี้เลยนะคะ รถที่ยอดฮิตยอดนิยมตลอดกาลเลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบหก นะสำคัญนะคะ ลูกค้าราคาของเราเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้เด็ดขาดนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าตัวนี้ก็ยังเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ คาดกระจังหน้ากระจังหน้าคาดโครเมียมนิดๆนะคะ แต่งให้สวยงามนะคะ โลโก้ โตโยต้าก็ยังสวยงามนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไฟหน้านะคะยังสวยใสแจ๋วเลยนะคะ มาในส่วนของยาง ยางตัวนี้ก็จะเป็นยางขอบ สิบห้า ปี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้า ค่ะจก มองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ของมือจับนะคะ มือจับตัวนี้ก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ดูในส่วนของข้างในค่ะ ประตูเริ่มจากแผงประตูกันก่อนเลยค่ะ แผงประตูตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ออโต้หนึ่งบานเฉพาะผู้ขับนะคะ ตัวกระจก ตัวปรับพับกระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นออโต้นะคะ แล้วก็ ปุ่มปรับ ซ้ายปรับขวานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เลื่อนปรับกระจกนะคะ ซ้ายขวาขึ้นลงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ป้องกันกะถนนลื่นนะคะ ข้างในนะคะ ข้างในของเราจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีครีม สภาพนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าเบาะเดิมของเราเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เราเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังลูกค้าใช้ได้ยาวๆกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยค่ะ ด้านท้ายของเรานะคะ สภาพเบาะก็อย่างที่บอกค่ะ ลูกค้าคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ยังไม่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยงามนะคะแจ่มแจ่มมากๆนะคะ ไฟนี่ยังแดงสวยงามนะคะ โลโก้นะคะ โตโยต้าตัวนี้บ่งบอกให้เห็นชัดเจนนะคะ คือรุ่นนี้เป็นตัว E นะคะ โตโยต้านี่เขาเขาทำให้เรารู้เลยว่ารถรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะคะ ค่ะ ถัดมาจ้า หลังจากที่เราดูรถรอบคันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งจะพาไปชมหัวใจหลักของรถทุกคันเลยนะคะ ไปชมกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ ของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ เม็ดอาร์คของเรานี่คือยังอยู่ครบนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีถอด นะคะ ยังเป็นเดิมนะคะ อ่าไล่ไปเรื่อยๆค่ะ ด้านหน้านะคะอ่าตัวอักษรยังอยู่นะคะ อ่าไล่ไปค่ะถัดมา ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะคะก่อนออกรถเราเปลี่ยนให้นะคะลูกค้า อ่าจ้าถัดไปตัวอักษรอยู่ครบนะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงก็ไม่มีถอดนะคะลูกค้า อ่า แผ่นมาแผ่นสติกเกอร์แผ่นเพจอะไรอยู่ครบนะคะลูกค้าอ่าไล่มา ไล่มาเลย นะคะลูกค้าได้รถสวยแน่นอนนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เราชมห้องเครื่องกันแล้วนะคะเดี๋ยวน้องกุ้งอาจะทบมาทบทวนในส่วนของตัวรายละเอียดทั้งหมดนะคะว่า ลูกค้าซื้อรถกับเราจะได้อะไรบ้างนะคะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวน้องกุ้งขออนุญาตปิดฝาห้องเครื่องแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เราชมรถรอบคันแล้วนะคะลูกค้าเป็นไงบ้างคะชอบไหมคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาชมรถแล้วก็เข้ามาทดลองขับได้ที่รามอินทรากมเจ็ดนะคะเต็นท์ของเราอยู่ระหว่างรามอินทราหกสิบห้าและหกสิบเจ็ดนะคะเต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะถ้าเข้ามาไม่ถูกนะคะติดต่อเบอร์ได้ที่เบอร์น้องกุ้ง ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เดี๋ยวน้องกุ้งพิมพ์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าสะดวกแอดไลน์เดี๋ยวน้องกุ้งทิ้งไลน์ไว้ให้ด้วยนะคะราคานะคะราคาตัวนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะคะของเราก่อนออกรถคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะน้ำมันเต็มถังก่อนออกรถนะคะ ถ้าลูกค้าดูมาจาก YouTube นะคะแคปหน้าจอไว้เลยคันนี้นะคะฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะคะลูกค้า ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะของแถมทั้งหมดที่เราแถมให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องกุ้งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะว่าน้องว่าน้องกุ้งจะพามาชมรถรุ่นไหนกันต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I hate that I love you, hate that I love you, trying to live my life, oh, but it feels so good, so good. I'm so drunk in love now, so drunk in love now, thinking about you, oh, but it feels so good, so good.